สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับ FC Porto ครับเล่นที่เอสตาดิโกดูดากราวต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับ นัดแรก เล่นที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเอาชนะ FC Porto ได้2-0นะครับทำให้นัดนี้ลิเวอร์พูลมาเยือนก็ งานก็ เบาลงแล้วครับเพราะว่าได้เปรียบถึง2ประตูส่วน Porto ครับเกมนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ พวกเขาต้องเดินหน้าลุยใส่ Liverpool แน่นอนครับเพราะว่าต้องการ2ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่หากเข้ารอบใน90นาทีเนี่ยก็ต้อง ยิงให้ได้มากกว่า2ประตูแล้วครับ เราก็ต้องระวังเรื่องอาเวโกด้วยมาดูรายชื่อกันเลยครับ11ตัวจริงฝั่ง Porto ผู้รักษาประตูเป็นอีเก้คาซิยะนะครับแผงหลังก็จะมีเปเป้ฟิลิเป้มิลิเตาอเล็กซ์เซเลสตรงกลางครับเฮเรล่าดานิโลเปเรล่าโคโรนาบราฮิมีกองหน้าใช้มาเรกาคู่กับโซเลสนะครับ ส่วน Liverpool ครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แผงหลังก็จะมีฟิจิลฟันไดโจเอลมาติฟแอนดูโรเบอร์สันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงกลางฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันดาบิเกตาและ3ประสานแดนหน้าเช่นเคยครับซาโดมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาและ โรเบโตฟิมิโนนะครับ เกมแรกครับครึ่งแรก Porto กับ Liverpool ครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับ ดูว่าใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ อาโนให้มาที่ฟาบินโย ซาร่า ฟิมิโน ออกขวาครับ เทรนาโนซาร่าไหลเรียดมาจะให้กีตาครับไม่ถึง มาริก้าฟาบิโยยังตัดไปได้โรเบอร์สัน เฮนเดอร์สันให้เกตาฟิมิโน ปั่นมาไม่ถึงเกตาครับแถว2เฮนเดอร์สันมงมาฟิมิโน มาเน่ให้เกตาติดฟิไปเอ้าเฮนเดอร์สันได้ยิงโอ้โหปัดออกไปครับทางด้าน เอเก้คาซิยาครับมาบอลมัน ฉลับมานะครับ ดูครับฟิโนมาเน่ เกต้าพยายามไปนี่ครับโอ้ยจ่ายไปติดกันเองครับ จ่ายไปโดนทางท่าน เป็นฟิลิเป้ครับอยู่ตรงโห แล้วเฮนเดอร์สันได้ยิงด้วยนะครับครับลูกเตะมุมครับเล่นสั้นซาร่าเปิดมามงออกมาได้ครับ แนวรับของทาง Porto บราฮิมี่ขึ้นไปที่เปเป้บราฮิมี่ อ้าวฟิมิโน่แต่ยังได้อยู่ครับ Porto เปเรล่า มิลิเตา เพื่อนขอบอลครับอ้าวกีตาร์ฟาว เป็นฟรีคิกของ Porto ครับเปเรล่าเปิดติดมาตีฟเคลียร์ออกไปครับ ฟิมิโน่มาเน่ให้เฮนเดอร์สันครับ Liverpool จะสวนเฮนเดอร์สันฟาบินโญทางขวา เป็นเทนเติมนะครับฟาบินโญเปิดมา ซาร่า เคิร์นอาโน สุดท้ายเป็น Porto จะได้สวนโซเลสให้มาเรกา ฟานไดสไลด์โอ้โหถือว่าแม่นมากครับสไลด์ที่บอลแล้วก็ไม่ฟาวด้วย อาโน ซาร่าอาโนอีกครั้งซาร่า ฟาบินโญ มาเน่ขึ้นไปที่เกตาเฮนเดอร์สัน เกตาเปิดเฮนเดอร์สันไม่ถึงครับ ถ้า Liverpool ได้อาเวโกเนี่ยโอ้โหเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะครับ นั่นเท่ากับว่าถ้า Liverpool ได้ประตูเนี่ย Porto ต้องยิง4ประตูนะครับ มาเรกา แต่ถ้า Porto นำก่อนเนี่ยโอ้สนุกแล้วครับมาเน่ ไหลโอ้ฟิมิโน่หลุดมาถึงฟิมิโน่โอ้โหมุมมันเหลือน้อยครับแม่พยายามจะยิงยัดเสาสองครับ ฟิมิโน่โอ้โหบอล หลุดกรอบออกไปครับแม่ดูครับ ตอนแรกเหมือนโอ้ทางด้านเปเป้ไปปล่อยให้ฟิมิโน่ครับ ไปชะงักนิดหนึ่งแล้วก็โอ้โห เกือบจะเสียประตูครับ Porto โคโรนาไบมี มาเรกา ทางขวาเมเดเต้า อย่างได้ครับเมเดเต้ายกมาติดฟานได้ อาริสันเบเกอร์ เทรนเซอร์อาโนครับ ฟาบินโย เทรนอาริเซอร์อาโนครับให้เฮนเดอร์สัน แล้วจ่ายทะลุช่องมาที่ซาร่า ไหลมาฟิมิโน่โอ้โห สุดยอดครับจังหวะนี้ ว่าฟิมิโน่ซัดเต็มเต็มเลยครับ โอ้ซาร่าให้แม่นมากครับ ฟิมิโน่ซัดตรงนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ 1-0 ครับ Liverpool ออกนำครับ แม่ Porto บุกอยู่ดีๆครับสุดท้ายโดนสวนแล้วก็ กลายเป็นประตูของทาง Liverpool ไปเลยครับดูครับซาร่า จ่ายโอ้ถือว่าจ่ายฉลาดมากครับ ตรงนั้นไม่มีใครประกบฟิมิโน่แล้วครับ บอลหลุดมาแล้วฟิมิโน่ ซัดตามน้ำโอ้ถือว่าซัดแรงครับบอลเสียบแทบจะเสียบสามเหลี่ยมเลยล่ะครับ 1-0 นะครับ Liverpool ออกนำ อ้าวจ่ายเสียเองครับ Liverpool ได้ครับฟิมิโน่ให้มาเน่ บอลฉลับฟิมิโน่ตอบส้นมาที่เฮนเดอร์สันโอ้โห คาซิยาสปัดออกไปครับ แม่เกือบได้ลูกที่2ครับ Liverpool ดูครับมาเน่คือตอนแรกเป็นฟิมิโน่ครับตัดบอลจากกลางสนามนะครับ มาเน่ฟิมิโน่แล้วตบส้นให้เฮนเดอร์สัน ยิงลูกนี้ก็ปัดออกไปได้ครับคาซิยาส ลูกเตะมุมของ Liverpool ครับ นาบีเกต้าครับจะเป็นคนเปิดเกต้าเปิด คาซิยาสชกออกมาครับ โซเลสคืน เปเรล่า โซเลสให้มาที่มาเรกาออกขวาครับมิลิเตา ไหลลึกครับไปถึงอลิสันเบเกอร์ โคโรนา มาเรกา เปิด มาตีฟเตะทิ้งออกไปครับ Porto ยังได้อยู่มาเรกาให้ตรงนี้ก็ไปติดเทรนต์อาร์โนครับ ซาร่า เพิ่งจะทำประตูสุดสวยครับในเกมที่เจอกับเชลซีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ฟาบินโญ่ จ่ายติดอเลสเตเลสครับ เฟลิเป้ ให้มาที่เปเรล่าครับ เปเป้อเลสเตเลสครับ บราฮิมี จ่ายตรงนี้ก็ไปติดทางด้านเทรนต์อาร์โนครับ ยังได้อยู่ครับ Porto โอ้เปเป้ซาร่าแย่งมาได้แต่จ่ายผิดติดเพเรล่าครับแล้ว Porto มาครับ มาเลกาโดนดักก่อนครับ โรเบอร์สันให้เกต้าเฮนเดอร์สัน โรเบอร์สันออกซ้ายครับมาเน่ ให้ฟิมิโน่อ้าว ฟาวก่อนแล้วครับ ดูครับจังหวะที่มาเน่ออกบอลนะครับ โอ้โหมิเลเตา เขาพรวดไปหน่อยครับเป็นฟรีคิกของ Liverpool ครับเกต้าเปิดมา มาเลก้ามองออกมาได้ เกต้าอีกที กลายเป็น Porto จะได้สวนโอ้ไม่ทันครับจบครึ่งแรก FC Porto ครับตามหลัง Liverpool อยู่0-1นะครับประตูขึ้นนำจาก โรเบโต ฟิมิโน่ครับทำให้รวมผล2นัดตอนนี้ Liverpool นำอยู่ 3-0 นะครับ เล่นง่ายขึ้นครับ เพราะว่านำ 1-0 เป็นอเวโก2นัด 3-0 ครับ Porto แม่เธอ ต้องยิง4ประตูครับ ดูแล้วแม่ ครึ่งแรกแทบไม่ได้บุกเลยครับ Porto มาเน่ให้โรเบอร์สัน เปิดมาฟิลิเป้ ดักได้ครับให้มาที่โคโรนา เกือบโดนเฮนเดอร์สันแย่ ยังได้ครับมาเรกาติดเกต้าแต่ยังได้อยู่ครับเฮร่าให้มาครับโซเลสฟันได้ถึงก่อนครับเดินไปที่อาริสันเบเกอร์ เฮเรล่าให้มาที่เอเลสเลสบราฮิมี Porto ก็ต้องพยายามเต็มที่แล้วครับตอนนี้ โอ้โห เฮนเดอร์สัน ซาร่า ฟิมิโนเปิดติดอีกครับ ไปขวาครับเปเรล่า เปิดมาโซเลสเกือบถึงครับ เฮเรล่าให้มา โมนามาที่บราฮิมี เปิดมาเสาสองกีต้ามงดักได้ครับ โคโรนาติดฟาบินโญครับแล้วมาเน่ได้บอล มาเน่ ไปฝั่งซ้ายให้ไม่ถึงฟิมิโน่ครับ โคโรนา เปลี่ยนไปที่ฟิลิเป้ เปเป้ ชิงกับบราฮิมี่ครับ อ้าว โอ้โหเฮเดอร์สัน ผู้ตัดสินเรียกแล้วครับ โอ้โห น่าจะแค่เตือนเท่านั้นแหละครับ โอ้จังหวะฟาวล์เนี่ยโอ้โหเสียงโหจริงๆดูครับ โอ้ยหนีบครับ ทั้งขาเลยครับโคโรนา โอ้ มาครับ ไปคิดบาฮิมี่ เห็นไม่ได้แล้ว บอลมาที่ซาร่า ฟิมิโน่ จะไปครับ ไปไม่ได้เฮร่าให้มาโซเลสบอล กลางสนามเฮเดอร์สันเก็บได้ฟิมิโน่ก็เสียบอลไปครับ บอลนา Porto ฟิลิเป้ หนีฟิมิโน่มาได้ออกมาซ้ายครับบราฮิมี่โซเลส เลสไหลก็ติดมาติปครับ อ้าวยังได้อยู่ โอตาวิโอโอ้ ผู้ตัดสินให้เล่นต่อบราฮิมี่เปิดมาได้โคกเลยมาเลก้าโอ้โห super save ครับอาริสันเบเกอร์เกือบจะตีเสมอในเกมนี้ได้ครับ โอ้ผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบแล้วเกือบได้ครับ Porto มาเรก้า ตัด ทิ้งออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของ Liverpool ครับ มีการเปลี่ยนตัวครับเอาอาร์เดียนครับลงไปแทน โซเลสนะครับ มาเน่เกยต้าให้มาโรเบอร์สัน เข้ากลางฟิมิโน่ เคลียร์ทิ้งออกไปครับทางด้านเลสเซเลส ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับโดยเกยต้าครับจะเป็นคนเปิด เกยต้าเปิด อันซิอาร์ชกออกมาครับ มาเรก้าเก็บได้ เดี๋ยวคาโบอันเดรียนนะครับอันเดรียน ออกซ้ายมาที่อเลสเซเลส อันเดรียน ไปไม่ได้ติดเฮนเดอร์สัน ซาร่า พยายามจะฝ่าครับโอ้ ผู้ตัดสินก็กลับมาเป่าครับ เพราะว่าเห็นไม่ได้เปรียบจังหวะที่เฮเลล่านะครับ ขัดขวางดูครับ บอลออกจากเท้าซาร่า หลัง ส้นเท้าครับ ไปเข้า ฟรีคิกครับอาโนเปิด เฟลิเป้มงออกมา ฟาบินโยโอ้โหหนีบราฮิมี่มาได้ ซาร่าให้ติด อ้าวแต่จ่ายแพ้ ฟิมิโนติดเฮเลล่าครับฟาบินโยให้บาฟิมิโนไหลมามาเน่ซัดหลำหน้าก่อนครับ โอ้ ล้ำชัดเจนครับหนึ่งช่วงตัวครับ มาถึงตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับสำหรับ Liverpool ในการเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับถ้าจบแบบนี้เนี่ย เปิดมาอ้าวมาบอลโดนบาติฟ ออกข้างไปครับ อ้าว ผู้ตัดสินมาเป่าใบเหลืองย้อนหลังให้กับเฟอร์จิลฟานได โอ้โห จังหวะไหนฮะเนี่ยโอ้โห เข้าหนักหน่วงเหลือเกินครับ มาริก้าโดนจังหวะนี้เข้าไป ลูกเตะมุมของ Porto ครับโดยบราฮิมี่เปิดมาอาริสันเบเกอร์ชกออกมาครับ มิเลเต้าซัดติดทางด้านมาติฟ อ้าว ไม่มีใครมาเลยครับฟิมิโนตามมาเลย มาติฟ มาเน่ให้มาที่ซาร่า ซาร่าคืนที่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟานไดไปที่โรเบอร์สัน แอนดรูโรเบอร์สันติดโอตาวิโอครับดักได้ เฮเรล่า มาเรกาให้มาที่แอนเดรียน แล้วยกไปที่มาเรกาอุ้ยนี่เฮนเดอร์สันไม่ได้มาเรกาเปิดมาเสาสองโดยบาฮิมี่โอ้โห มาเกือบจะตีเสมอได้ครับโอ้โหแต่ก็ ยังไม่ได้ครับโอ้โหได้ซัดด้วยซ้ายครับโดยบราฮิมี่ครับ บอลไม่เข้ากรอบดูครับ หนีเฮนเดอร์สันมาได้ครับ มาเรกา โอ้แล้วซ้ายของบราฮิมี่ครับ ตีเสมอในเกมนี้ยังไม่ได้ครับ โอ้ Liverpool ถอด2คนเลยครับ มิลเนอร์ครับลงไปแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ แล้วก็ วูดเบิร์นครับดาวรุ่งลงไปแทนซาโดมาเน่ จริงๆของจริงผมว่าน่าจะมีการ rotation นักเตะนะครับเพราะว่าการที่ Liverpool ตุนมา 2-0 นะครับ ก็ทำให้เขาได้เปรียบครับแต่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า ลูกกลมๆนี่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ด้วยฟอร์มของ Liverpool ช่วงนี้ต้องบอกว่า โหดเหลือเกินครับอาเดรียนติดมาติฟ ฟาบินโญ่ขึ้นกลับไปที่อลิสันเบเกอร์ แล้วก็จบเกมครับ FC Porto ครับแพ้ Liverpool 0-1 ครับ ประตูชัยจากโรเบโตฟิมิโน่นะครับ รวม2นัด 3-0 ครับ ก็คอยลุ้นกันของจริงครับ ว่า Porto จะสร้างปาฏิหาริย์กลับมาพลิกนรกชนะ Liverpool ได้หรือเปล่าหรือ Liverpool อาศัยกลุ่มความได้เปรียบนะครับผ่านเข้ารอบไปแต่ดูแล้วนี่ Liverpool น่าจะ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ <laughs> นะฮะเพราะว่า Porto เองก็ ดูผู้เล่นอะไรก็ อาจจะ ต้องดูกันครับว่า Porto จะสามารถกลับมาได้หรือเปล่านะครับ หรือจะล้างแค้นได้หรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ Liverpool ก็ ผลงานถือว่าอยู่ในช่วงมั่นใจจริงๆครับ คู่นี้ถ้าใครเข้ารอบรองเนี่ยจะไปเจอคู่ชนะระหว่างบาร์เซโลนาหรือแมนยูซึ่งก็ จะรู้ผลก่อนนะครับในวันอังคารนี้นะครับ ว่าใครจะเข้าไปนะครับครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับผมต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ